สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในตอนที่สี่ ของรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ในตอนนี้ เราก็จะกล่าวถึง ร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ร่างพระราชบัญญัติ เนี่ยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าจะพูดถึง คณะรัฐมนตรี โดยข้อเสนอแนะของศาลฎีกา ศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระ ก็ จะเสนอ ได้ร่างหนึ่ง แต่ยังไม่บอกว่าร่างอะไร แล้วก็กรณีสส ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีเท่าไหร่ในห้าร้อยน่ะ ของสมาชิกทั้งหมด ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบเนี่ยก็สามารถเสนอร่างนี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ครม.เสนอได้ แล้วก็สส ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบเสนอ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ครม.เสนอได้ ซึ่ง ต้องเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร สสไม่น้อยกว่ายี่สิบคน เสนอได้ซึ่งต้องเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็คืออายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปี ในวันเลือก ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คน เข้าชื่อเสนอกฎหมาย ตามหมวดสามก็คือสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดหมวดสี่นี่หน้าที่ของปวงชนชาวไทยใช่ไหมฮะ หมวดห้าหน้าที่ของรัฐ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนนะเสนอกฎหมายต้องเสนอกฎหมายเฉพาะในหมวดสามคือสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย แล้วก็หมวดห้าหน้าที่ของรัฐมีสองหมวดเท่านั้นที่เสนอได้ ก็จะเป็นการเสนอร่างพระราชบัญญัติ มีครม.เสนอได้อันนี้เหมือนกันเลย แต่นี่คือเพิ่มเติมว่าจะต้องได้รับความ แนะนำจากศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระ สอง สส ไม่น้อยกว่ายี่สิบคน และสามคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คน เข้าชื่อเสนอ ร่างพระราชบัญญัติได้ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นจะ เสนอร่างพระราชบัญญัตินั้นก็ต้องอยู่ในหมวดของสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่หน้าที่นะ ไม่ใช่หน้าที่ แล้วก็หน้าที่ของรัฐอย่างเงี้ยได้ คือสิทธิ เสรีภาพ ปวงชน อย่างเงี้ยเสนอไป แล้วก็หน้าที่ของรัฐเนี่ยเสนอไป แต่ไม่ใช่หน้าที่ของปวงชนนะซึ่งอยู่ในหมวดที่สี่ไม่ใช่ และในกรณีที่ว่าสสไม่น้อยยี่สิบคนแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งหมื่น คนเนี่ย จะเสนอร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงิน จะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกรัฐมนตรีก่อน เนี่ย มีคำรับรองของนายกรัฐมนตรีก่อน ถ้าเป็นร่างที่เกี่ยวกับการเงิน นี่คือการเสนอร่างพระราชบัญญัติ คณะรัฐมนตรี เป็นอย่างไร คณะรัฐมนตรีนั้นก็จะเป็นคณะคณะหนึ่งซึ่งมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน ตามหลักความรับผิดชอบ ตามหลักความรับผิดชอบ คณะนั้นก็จะประกอบไปด้วย คน ไม่เกินสามสิบหกคน มีนายก แล้วก็รัฐมนตรี ไม่เกิน สามสิบห้าคน อันนี้คือจำนวนสูงสุดก็คือสามสิบหกคน โดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง นายกและก็รัฐมนตรี ทรงแต่งตั้งนายกและก็รัฐมนตรี เหมือนองคมนตรี องคมนตรีไม่เกินสิบแปด แล้วก็ประธานองค์อีกหนึ่ง สรุปทั้งคณะมีสิบเก้าคน เมื่อมีนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีนั้นจะสามารถดำรงตำแหน่งรวมกันได้ไม่เกินแปดปี จะติดต่อกันหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยต้องไม่เกินแปดปี ซึ่ง ประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกแล้ว เป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร มีผู้รับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบนะ ของสส ห้าร้อย ก็คือ ห้าสิบคน ห้าสิบคน ประธานสภารับลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ลงนามรับสนอง พระบรมราชโองการแต่งตั้งประธานองคมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎรลงนามรับสนองแต่งตั้งหัวหน้าฝ่ายค้าน คุณสมบัติและข้อต้องห้ามของ รัฐมนตรี คุณสมบัติก่อน ก็จะคือ มีสัญชาติไทยตั้งแต่เกิด ไทยเกิด อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีได้เป็นนายก สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อห้ามก็คือไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษ เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาท ก็จะเหมือนกับของสส สวเหมือนกัน เป็นข้อต้องห้ามเลย ซึ่งแม้จะมีการลงโทษแล้วแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่การลงโทษดังต่อไปนี้ ก็ อดเป็นรัฐมนตรี คือข้อเว้นนั่นเอง ก็คือ ความผิดลหุโทษความผิดฐานหมิ่นประมาท ความผิด ที่ได้กระทำโดยประมาทอันนี้เป็นข้อยกเว้นเป็นรัฐมนตรีได้ รัฐมนตรีทั้งคณะ จะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หัวหน้าของคณะรัฐมนตรีก็คือนายกรัฐมนตรีนั้น สิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรี สิ้นสุดเมื่อไหร่ลูกพี่สิ้นสุดเมื่อไหร่คณะทั้งคณะไปทั้งหมด แล้วก็อันนี้เฉพาะตัวเมื่อกี้ทางคณะนะ สภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีคนใด คนนั้นก็มีความ สิ้นสุด อันนี้เป็นเฉพาะตัวรัฐมนตรีรัฐมนตรี คนใดคนหนึ่ง และนายกรัฐมนตรีนั้นก็จะถวายคำแนะนำ ต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ เพื่อให้รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ในกรณีที่ จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ พระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนด ให้ใช้บังคับ พระราชกำหนดนะ พลก ในการที่จะรักษาความปลอดภัยทั้งหลายแหล่ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ ป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ พระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนด พระราชกำหนดนะ ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกานะ ระวังนี้ ในการประกาศใช้และเลิกใช้กฎอัยการศึก พระมหากษัตริย์ จะทรง ประกาศใช้ รวมไปถึง การประกาศสงคราม พระมหากษัตริย์ ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการประกาศสงคราม เมื่อได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา ดูดีๆนะ ถ้าประกาศใช้และเลิกใช้กฎอัยการศึก ไม่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา แต่หากประกาศสงคราม ประกาศสงคราม ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อน รัฐสภาก็คืออะไร สวบวกสสถูกไหม พูดถึงสสสว สสเสนอร่างกฎหมาย สว ก็จะเป็นคนตรวจทานอีก ต่อหนึ่ง รัฐสภาก็คือทั้งสสและสว จะต้องพิจารณา ให้เสร็จภายในหกสิบวัน นับแต่ได้รับเรื่อง หากไม่เสร็จภายในกำหนดเวลาดังกล่าวคือไม่เสร็จภายในหกสิบวัน ถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบ นั่นคือหนังสือสัญญาใดที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของไทย ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน หนังสือสัญญา ที่มีผลต่ออาณาเขตของไทย หรือนอกเขตของไทยแต่ไทยเรามีสิทธิ์ อำนาจอธิปไตย หนังสือสัญญาใดก็ตามที่ได้เกิดขึ้นมา ร่างขึ้นมา รัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จคือทั้งสสและสว ให้เสร็จภายใน หกสิบวัน ถ้าไม่เสร็จภายในหกสิบวันถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบ ถ้าจะพูดถึง การตามพระราชกฤษฎีกา ศาล ศาลก็จะมีอยู่สี่ประเภท หนึ่ง ศาลยุติธรรม สอง ศาลปกครอง สาม ศาลทหาร สี่ ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองชั้นต้น ก็คืออยู่ในประเภทของศาลปกครอง มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคน มีสัญชาติไทยโดยการเกิด อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปี แต่ไม่ถึงหกสิบแปดปีในวันที่ได้รับการคัดเลือก หรือวันสมัครเข้ารับการสรรหา ก็จะกลายเป็นศาลรัฐธรรมนูญ อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี แต่ไม่ถึงหกสิบแปดปีนะ หมายความว่าหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดปีสิบเอ็ดเดือน อย่างเงี้ยก็ได้ ในวันที่ได้รับการคัดเลือก หรือวันสมัครเข้ารับการสรรหา จบป.ตรี หรือเทียบเท่า มีความซื่อสัตย์สุจริต มีสุขภาพที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้ ก่อนจะมีศาลรัฐธรรมนูญนั้น ก็นึกถึงประธานศาลฎีกา ประธานสภาผู้แทนราษฎร อ่ะ สส ผู้นำฝ่ายค้าน และสี่ องค์กรอิสระ ส่งมาองค์กรละหนึ่งคน อะไรองค์กรอิสระ เช่น กกต ปปท คณะกรรมการปราบปรามและป้องกันการทุจริต องค์กรอิสระ ส่งมาองค์กรละหนึ่งคน เพื่อมาเป็นอะไร เพื่อมาเป็นคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีประธานศาลฎีกา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำฝ่ายค้าน องค์กรอิสระส่งมาองค์กรละหนึ่งคน ร่วมกันเป็นคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อยู่ได้วาระเดียว วาระนั้นมีวาระเจ็ดปี พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง นั่นคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้า สี่สิบห้า ออก คือเกษียณอายุนั่นเอง เจ็ดสิบห้า ปี ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้านรัฐธรรมนูญ ความชอบ ด้านรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัย ปัญหาเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ ของ สภาผู้แทนราษฎร สส สว รัฐสภาก็รวมนะรวมทั้งสสและสว คณะรัฐมนตรี และก็อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระ ว่ามีอำนาจหน้าที่หรือเปล่า ก็คือหน้าที่ของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ สภาผู้แทนราษฎร สส สว รัฐสภา คณะรัฐมนตรี องค์กรอิสระ เป็นหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ขอจบคลิปที่สี่ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ